สวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกท่านและพี่น้องทุกคนครับผม ที่ชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขาใหญ่เนาะ พบพ้อกันอีกแล้วครับผม กับพรานโจ๋สายต่อนกด้วยลำโพงครับ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม หกห้าครับผม เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความหมานเนาะ พรานโจ๋ออกทุกมื้อก็ได้ทุกมื้อครับ ในเดือนนี้ครับผม บ่ทันมีมื้อแห้วอยู่ครับ แนวสายลำโพงเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าล่ะครับผม จวดเป็นจวดครับ เอามื้อนี้ก็สิมีแต้มมีเฉลยอีกบ่ก็รอลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ เทื่อหมานครับ พรานโจ๋เลาะไปเรื่อยๆเนาะ ฟังเสียงไปเรื่อยๆครับผม แต่ว่านกป่าก็เงียบครับ บ่ค่อยหาวค่อยหยังเนาะ นกมันมีรังมีไข่ครับ ตัวใดที่บ่มีมันจั่งสิขันครับผม สภาพไม้ก็เหมือนเดิมเนาะ เลาะป่าเลาะนี่คือเก่าครับผม เลาะตีนป่าเลาะทุ่งนาคือเก่าครับ อ่ะบ่เว้าหลายเนาะพี่น้องเนาะ รอลุ้นรอติดตามชมครับผม ไปลุ้นกันเลยครับ เรียบร้อยอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วครับ สักครู่เลยพี่น้องเนอะ ผมตั้งกล้องก่อนครับ มาอีกแล้วครับบ่ได้ออก สองสามมือเนาะ บ่ได้ออกสองสามมือครับ ผมปรับแสงก่อนครับ กล่องคือเป็นมั่วๆพี่น้อง โอเคแล้วเนาะครับเนาะ โอ้จัดเฉลยอีกแล้วครับผม จัดเฉลยวันที่ ยี่สิบแปดเนาะครับเนาะมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดมกราคมหกห้าครับ มาอีกแล้วครับผม ตัวนี้บ่รู้ว่าจักกุกครับ รู้แต่เสียงกลางเนาะ ตัวผู้ครับผมชัดเจน รู้แต่เสียงกลางครับ ค่าหลอค่าล่มก็ยังบ่รู้ครับเพราะว่ามันเขาเงียบเนาะ ได้ยินเสียงลำโพง ก็ มาเลยครับผม บ่เหียกบ่หยัง บ่ได้ยินเสียงเหียกเสียงหยังเนาะ นะมาเบิ่งตัวตนของเขาครับ อืมมีเสียงสอนำครับผม ปากสั่นดีอยู่ครับ แต่ว่าหัวใหญ่เนาะ ลายคอก็ที่ดีอยู่ครับ ลายปีกสุดยอดเลยครับผม กล่องมืดบ่ครับ นี่เนาะ นี่ครับมีลายแตกงามนำครับผม บางหมองครับ ลายทีงามครับตัวนี้ เป็นนกแดงครับ โอ้ มีขนขาวนำครับผม นี่ครับ ของข้ามเนาะ หน่อยหนึ่ง เส้นหนึ่ง ข้ามก็ใส่ได้อยู่ครับผม ข้ามหนาดีอยู่ครับ หัวแต้มบ่มีเนาะ มานับมือหางครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เซนครับ โอ้ ติดสองขาเลยครับผม ติดสองขาเลยครับ นี่ครับ ติดสองขา เต็มคอเลยครับผม โอ้ อายุ อายุนกตัวนี้หลายปีแล้วครับ แข้งสั่นแข้งแตกดีครับผม โอ้ แข็งเลย โอ้ อยู่มาหลายปีแล้วครับนกตัวนี้ แข้งสั่นดีครับ บ่พิกงพิการหยังครับผม ถือว่าผ่านเนาะ อายุ มีอายุเติบแล้วครับ เบิ่งครับ แข้งแตก เทิงแตก เทิงแข็ง เทิงหนา อายุหลายปีแล้วครับนกตัวนี้ ถึงกับแก่เนาะ ถือว่าหมานครับมื้อนี้ เอา เดี๋ยวพรานโจขออนุญาตเก็บนกก่อนครับ ไปลุ้นไม้ต่อไปเนาะ เทื่อหมานอีกครับ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ เวลาเก่าครับ เวลาหมาน หามีนกลงอีกเนาะ สามค่ำครับผมมื้อนี้ ถ้าบ่มีนกลงก็แล้วไปเนาะ พรานโจสิได้ มื้อละโตอีหลีบ่ครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มต่อยากแล้วเนาะ เทื่อมีนกลงอีกครับผม ไปติดตามครับ เรียบร้อยครับ โอ้ มันแตกเลย สักครู่ครับผม เด็ดเด็ดพี่น้อง ตัวที่สอง ตัวที่สองของวันที่ยี่สิบแปดมกราคมหกหาครับ สักครู่ครับผม ผมตั้งกล้องก่อนครับ โอ้เรียบร้อยอีกแล้วพี่น้อง ว่าแต่สิได้แต้มเดียวครับมือนี้ ได้สองอยู่ครับผม นี่ <laughs> หมานอยู่แล้วครับผม ตัวนี้เสียงใหญ่เนาะ บ่รู้ขันโยนจักกุกครับ ตัวนี้เสียงใหญ่ครับบ่รู้ว่าขันโยนจักกุกเนาะ เพราะว่าพรานโจบ่ได้ยินครับ ได้ยินแต่เหียก อยู่นี่ครับพรานโจก็เลยใส่เนาะ เป็นไม้สุดท้ายพอดีครับผม เสียงใหญ่ครับตัวนี้ก็บ่ถือกับใหญ่แห้งเนาะกลางไปใหญ่นี่แหละครับ ค่าหลอค่าลม บ่ค่อยมีครับผม มีแต่คู่ครับขัดบ่มีครับ มีแต่เหียกคู่เนาะ แต่ว่าก็บ่ถือว่าเป็นนกคารมหรอกครับ เป็นนกธรรมดาเนาะ เบิ่งตัวตนของเขาครับ หัวใหญ่ครับตัวนี้ แต่ว่าปากสั่นอยู่ครับผม โอ้ดิ้นดิ้นดิ้น เบิ่งลายครับ ลายอะที่ดีอยู่ครับผม ลายเป็นใบบักขาม ดีอยู่ครับตัวนี้ ลายเป็นใบบักขามดีอยู่ครับ ถือว่าใส่ได้เนาะตัวตน บัวตอกบัวแต้ม เสียนสอ บ่มีครับ ตัวผู้อยู่ครับผม แต่เขียบห่างอยู่ครับแต่ว่าบ่ <coughs> แต่ว่าแข็งครับห่างอยู่แต่ว่าแข็ง ตัวผู้อยู่ดอกครับผม ข้ามกะหนาดีอยู่ครับ นับมือหางเนาะ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเซนครับ โอ้แข้งพี่น้อง แข้งกำลังแตกครับตัวนี้แข้งสั้นดีครับผม แต่ว่าน้อยเนาะบ่ใหญ่ ก็บ่ถึงกับน้อยแห้งครับ อายุก็กลางๆเนาะบ่ทันได้แก่ปานใดครับ โอ้มาอีกแล้วพี่น้อง เอา ตัวนี้ก็สรุปแล้ว ตัวที่สองนี่เนาะ ตัวที่สอง กะ ตามที่พรานโจฟังเสียงเบิง บ่ผ่านครับตัวตนก็ใส่ได้อยู่แต่ว่าเลี้ยงไว้ก่อนครับผมหาลางเทื่อมันขันเร็วเนาะ ตัวแรก ตัวแรกอะ พรานโจ๋บ่รู้ว่าขันโยนจักกุกครับ เพราะว่ามันเข้าเงียบเนาะ พรานโจ๋ก็สิเลี้ยงไปก่อนครับ หาลางเทื่อมันขันเร็ว โตตนก็ใช้ได้อยู่ครับ เป็นนกเสียงกลางครับ ตัวแรกเนาะ เอาหมานๆล่ะครับผมมื้อนี้ สรุปแล้วมีนกลงแค่สามตัวครับมื้อนี้ แต่ว่าหมายที่สอง พลาดเนาะ หมายที่สองนกมันบ่สู้ครับ ถ้ามันสู้มันก็สิเข้าไปหาคืนอยู่ครับผม มันลงไกลคืนโพดครับ ตามในคลิปล่ะเนาะ เอากะสรุปคลิปแล้วครับผมมื้อนี้ สรุปแล้วสองแต้มครับ ในวันที่ยี่สิบแปดเนาะ มกรา หกห้าครับ ถือว่าหมานเนาะเดือนนี้เนาะ พรานโจ๋บ่ทันได้แห้วจักเทื่ออยู่ครับผม เดือนนี้ ออกทุกมื้อก็ได้ทุกมื้อครับ เอาก็สรุปคลิปครับผม สุดท้ายนี่ก็ คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องมักคลิปในการต่อนกเขาใหญ่โดยลำโพง พรานโจ๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พรานโจ๋นำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจครับ สิ่งสำคัญก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนำครับผม จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ครับ สุดท้ายนี่ก็ขอขออวยพรให้พี่น้องที่เข้ามารับชมจนว่าจบคลิปครับ ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมั่นปรารถนาครับ สิ่งสำคัญก็ หากินมันๆ ต่อนกมันๆครับผม ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนำครับ มื้อนี้พรานโจ๋ต้องขอตัวลาไปแล้วเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ใกล้ปิดฤดูกาลแล้วล่ะครับผม อีกบ่โดนครับ บ่รู้ว่ามื้อใดเนาะ พรานโจ๋เบิ่งสถานการณ์นกป่าก่อนครับ ถ้านกป่า เริ่มมิดจีดีเริ่มบ่ค่อยขัน พรานโจ๋ก็สิปิดฤดูกาลแล้วเลยครับ เอาติดตามคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นี่